นิมิตทั้งหลายเนี่ยจะจริงหรือจะปลอมไม่มีความสำคัญ นิมิตอย่างนี้เกิดขึ้นจิตเราเป็นยังไงตรงนี้ต่างหากละของสำคัญ เช่นเรานิมิตว่าเราเป็นเทวดาเคยเป็นเทวดา แล้วใจเราดีใจ เราเห็นความดีใจอย่างนี้เราได้ประโยชน์นะ ถึงจะจิตหลอนก็ตาม แต่ว่าเราย้อนมาดูจิตดูใจได้อย่างนี้ถือว่าดี เพราะนิมิต ที่จิตไปรู้ไปเห็นเข้านะกับสิ่งที่ตามองเห็นหูได้ยินเสียง หรือกลิ่นนะที่เราได้กลิ่นจริงๆนะรสที่เราได้รสจริงๆนะ มันเสมอกัน ของจริงกับของปลอมนะเสมอกัน ไม่ต้องตกใจว่าที่เห็นเนี่ยจริงหรือปลอมไม่สำคัญ เอาเข้าจริงก็คือปลอมทั้งนั้นแหละล้วนแต่ของที่หลอกๆเกิดขึ้นแล้วก็ดับทั้งสิ้นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาภาวนาแล้วเกิดรู้เกิดเห็นอะไรขึ้นนะใจเราเป็นยังไงตัวนี้สำคัญที่สุด เราเห็นนิมิตแล้วใจเราฟูชนะเราก็ภูมิใจเนี่ยเราเห็นในใจมันฟูขึ้นมา เรานิมิตไม่ดีเช่นพ่อแม่เราตาย เราก็ฝันไปนะว่าไปตกนรกอยู่นะ ไปเป็นหมาเป็นแมวอยู่ที่นั่นที่นี่ บางคนเที่ยวตามหานะ ว่าไปเป็นหมาอยู่ที่ไหนจะตามไปเก็บมาเลี้ยงอะไรเงี้ย อันนี้ฟุ้งซ่านแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าพอมีนิมิตอะไรเกิดให้รู้ใจตัวเองเลย เราจะผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ หรือบางทีนะเราภาวนาไปเจริญวิปัสสนาไป สมาธิเราไม่พอนะในขณะที่กำลังเดินวิปัสสนาอยู่แล้วสมาธิไม่พอเนี่ย มันจะเกิดวิปัสสนูปกิเลสขึ้น แล้วก็เวลาเราทำสมถะนะแล้วจิตใจเรามีสมาธิไม่พอมันจะมีนิมิตขึ้น ถ้าจิตมีสมาธิพอเข้าอัปปนาไปแล้วนิมิตไม่มี เนี่ยมันจะมี สิ่งซึ่งหลอกลวงเรา สิ่งที่หลอกลวงตอนที่เราทำสมถะแล้วจิตเราไม่สงบพอนะคือพวกนิมิตทั้งหลาย แล้วสิ่งที่หลอกลวงเราตอนเราทำวิปัสสนาแล้วสมาธิไม่พอนะคือพวกวิปัสสนูปกิเลส เนี่ยเราค่อยๆสังเกตนะ แต่ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นจะนิมิตหรือจะวิปัสสนูเกิดขึ้น ย้อนมาที่จิตเลย จิตเรารู้สึกยังไงยินดียินร้ายไหม ดูลงมาที่จิตนะถ้าเข้าถึงจิตตัวเองนะของปลอมทั้งหลายจะสลายตัวไปหมดอัตโนมัติเลย